อยู่กับท่านผู้ฟังนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของรายประเทศ แต่ว่าอย่างยิ่งประเทศไทยนะครับนี่คือ เครื่องยนต์สำคัญเรือธงสำคัญของรายได้เข้าประเทศไทย การท่องเที่ยวเป็นการหาทุนที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศไทยนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมี เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับ คือถ้าเปิดรับท่องเที่ยวแล้วไม่ได้รองรับหรือเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วประเทศไทย สูญเสียหลายอย่างเนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามแล้วก็ต้องคิดอย่างระมัดระวัง ที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็เปิดรับนักท่องเที่ยว คนแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะแยะมากมายเฉพาะคนไทยที่ไปกันเยอะมากนะครับ แต่ว่า คนญี่ปุ่นมีความรู้สึกว่าไม่พอใจกับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีการออกมาแสดงความไม่พอใจ นะฮะเพราะว่าแม้จะเป็นผลดีกับญี่ปุ่นแต่ว่าเสียงบ่นจากคนญี่ปุ่นเนี่ย มี ไม่น้อยทีเดียว เรื่องนี้เป็นอย่างไรทำไมคนญี่ปุ่นเริ่มส่งเสียงไม่ค่อยพอใจกับนักท่องเที่ยวที่มากมายในญี่ปุ่น และประเทศไทยจะเรียนรู้เรื่องนี้อย่างไร เราได้รับเกียรตินะฮะจากเช่นเคยและวิทยากรของเรานะครับท่านดรวรากรสามโกเศศครับสวัสดีท่านอาจารย์วรากรครับ
สวัสดีครับท่านคุณวิสุทธิ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ วันนี้ต้องขอเติมอาหารสมองกับอาจารย์นะฮะเรื่องของท่องเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
ครับ คือผมผมอ่านเรื่องความรู้สึกของคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็สะท้อนคิดว่าในบ้านเราเนี่ยถ้าเราไม่ระวังให้ดีเนี่ยนะครับมันจะเกิด
ครับ
ปรากฏการณ์เดียวกันแล้วมันจะเจ็บปวดมากทีเดียวเพราะว่าเราพึ่งพิงภาคการท่องเที่ยวมากขึ้นทุกทีนะครับ
เป็นเป็นหลักเลยนะอาจารย์นะ
ครับคือญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่มีข่าวมาคือเมืองที่ใกล้ๆกับเกียวโตเนี่ยนะครับ ใกล้ๆภูเขาฟูจินะครับ
ครับ
ก็มีจุดที่ถ่ายรูปได้ชัดเจนคนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับ
จอดรถขวางทางชาวบ้านกันคนทิ้งขยะส่งเสียงดังคนก็ไม่พอใจนะครับจนกระทั่ง ติดป้ายโวยวายนะฮะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่จังหวัด
อืม
ยามานาชิใกล้ๆกันเนี่ยก็เอาผ้าใบไปปิดกั้นเลย
มาคิดครับ
วิวภูเขาฟูจิตรงที่มันสวยที่สุดนะฮะเพราะว่าคนไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ
แล้วฮะ เขาก็เลยปิดกั้นเลย
แล้วก็ ครับเขาก็ไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นก็คนญี่ปุ่นก็แสดงออกความไม่พอใจค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ
ไปทางไหนก็เจอคนแออัดไปหมดรถติดนะครับอากาศ แล้วก็เอ่อมัน น่ารำคาญน่ารำคาญเขาบอกนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ มันมีโอกาสที่จะทำให้ ที่พักอาศัยมีราคาแพงขึ้นด้วยเพราะว่าเวลาที่มีคนต่างชาติเข้ามานักท่องเที่ยวนะครับก็ต้องการที่พักอาศัยนะครับ แล้วจู่ๆมีคนจำนวน
ครับ
ขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามาไล่ซื้ออาหารด้วยในตลาดนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ โอกาสที่ราคาอาหารจะแพงขึ้นหรือค่าครองชีพของคนในในเมืองแพงขึ้นด้วยนะครับ
ครับคนในท้องถิ่นครับ
ครับครับ มันก็จริงคือมันมันทำให้ได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาจากนักท่องเที่ยวนะครับแต่ก็มันก็มีข้อเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ย
ครับ
และแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเอ่อมันทำให้โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเอ่อเสียเสียไปด้วยได้นะครับเช่น เอ่อความชีวิตปลอดภัยในชีวิตประจำวันเนี่ยเมื่อปล่อยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งแก๊งในประเทศเนี่ย ปล้นจี้จับเรียกค่าไถ่อะไรเงี้ยไอ้ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของคนท้องถิ่นก็หายไปนะครับ
ครับ
คืออันเนี้ยเราเคยคุยกันแล้วในที่นี้ว่าเป็นเรื่องปัญหาที่ต้องระวังมากนะครับแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาถ้าเขาแสดงออกถึงความไม่ไม่พอใจ ปรากฏการณ์นักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอดีตจะเป็นปัญหายุ่งทีเดียว นะครับเพราะว่าไอ้ฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็ เป็นผลพวงจากการเอาใจภาคการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าภาคท่องเที่ยวก็มีบทบาทมากขึ้น
ครับ
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ในประเทศรู้สึกว่ามันอึดอัดน่ารำคาญเนี่ย ได้ไม่เท่าเสียนะครับตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นผลเสียต่อประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งคล้ายประเทศไทยเหมือนกันนะอาจารย์ครับเรื่อง
ครับ
กินเหล้าเมายาส่งเสียงดังโวยวายนะญี่ปุ่นก็ไม่ต่างกับประเทศเรานะแต่เขาก็ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันอาจารย์
ครับใช่ ครับ ครับผม ครับคือคนนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับ เขาคิดว่าเขาเป็นอภิสิทธิชนนะครับพอเข้ามาเที่ยวในในประเทศไทยเนี่ยก็ก็รู้สึกกลางนะครับคือไม่เมาก็ไม่เป็นไรพอเมาแล้วมันก็รู้สึกกลางนะครับ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่ากับ
ครับ
มีคนท้องถิ่นเพราะว่าคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ทำอะไรตัวเพราะว่าเขาต้องพึ่งพิงนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็อ่านข่าวก็มีที่โดนโดนโดนยามยำก็มีนะที่พัทยานะครับ
ครับ
มาเดินกลางมาเมามีเรื่องมีราวท้องถิ่นนะแล้วข่าวอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ถ้ามันออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับมันก็ไม่ดีเพราะว่าคนที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะ เราไม่เป็นที่ต้อนรับเลยนะครับใครอยากมาเที่ยวในประเทศที่คนอื่นเขาไม่อยากต้อนรับเข้านะครับ
ครับ
มันก็มีผลเสียทำให้คนเนี่ยไม่อยากมาเที่ยวด้วยนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมผม
คือไอ้ คือ
ผมชอบใจคำพูดอาจารย์นะพูดความจริงมันเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวหลายคนรู้สึกว่าเป็น วี ไอ พี อาจารย์ใช้ว่ากลาง <laughs> เพราะว่า
ครับครับ
ดูเหมือนได้รับการดูแลเป็นพิเศษ จากประเทศที่ไปเยือน
ครับ ครับ
รวมถึงประเทศไทยด้วยนะ
ครับก็เขาก็เป็น วี ไอ พี จริงๆด้วยนะในความหมายหนึ่งเพราะว่าเราก็อยากได้เงินตราจากเขาด้วยนะครับเงินตราต่างประเทศเนี่ยคือไอ้ภาคต่างประเทศเนี่ยมันเป็นภาคที่
ครับ
ได้เงินเข้าประเทศเนี่ยง่ายกว่าวิธีผลิตของแล้วส่งไปขายนะครับเขาเดินทางมาบริโภคในบ้านเรานะครับแล้วก็
ง่าย ใช่ครับ ครับ
เงินตราต่างประเทศเวลาที่เข้าประเทศไทยเนี่ยมันก็ทำให้อำนาจซื้อของประเทศเราเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงทันทีเลย เพราะเขาต้องได้เงินตราต่างประเทศมาเขาก็ต้องมาแลกกับเงินบาทนะครับ
ครับ
เงินบาทก็ไปอยู่ที่ไอ้ขอโทษมาแลกเงินบาทนะเงินตราต่างประเทศก็อยู่ในมือธนาคารแห่งประเทศไทยในที่สุดนะครับเมื่อธนาคารพาณิชย์เป็นตัวกลางให้
ครับ
แล้วก็เงินบาทออกมาเงินปริมาณเงินบาทก็เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เกิด อำนาจซื้อขึ้นมาในประเทศนะครับขณะเดียวกันไอ้เงินตราต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ใน บัญชีของของประเทศไทยนะครับถ้า
ครับ
คนต้องการจะมาซื้อเงินตราต่างประเทศก็ต้องมาซื้อจากเงินจำนวนเหล่านี้นะครับเอาไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวผลดีต่ออัตราแลกเปลี่ยนมันมันไม่ทำให้เงินตราต่างประเทศขาดแคลนนะครับเหมือนตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง เราเกิดวิกฤตเพราะว่าเงินตราต่างประเทศเรามีไม่พอนะครับเราต้องใช้ ไปใช้จ่ายต่างประเทศต่างๆเนี่ยตรงกระทั่งทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปนะครับราคาของดอลลาร์มันแพงขึ้นนะครับผู้อย่างค่าเงินบาทมันลดลงเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเงินตราต่างประเทศมากๆเนี่ยมันเป็นผลดีนะฮะเกิดความมั่นคงที่เราสามารถเอาเงินตราต่างประเทศเนี่ยมามาจัดการได้เวลาที่มันขาดแคลนในตลาดก็เอาดอลลาร์เหล่านี้เนี่ยเงินตราต่างประเทศเหล่านี้มาขายนะครับมันก็ทำให้มันไม่ขาดแคลนนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินตราต่างประเทศเหล่านี้สต็อกซึ่งมาจากการท่องเที่ยวมาจากหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้
ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนของเราถูกกระทบไปด้วยนะครับ
ครับ แต่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็น ใหญ่ไหมสำหรับรัฐบาลญี่ปุ่นครับอาจารย์
ครับครับ ผมผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เคยได้ยินบ่อยนะครับ ผมจำได้คนอังกฤษเองสมัยที่อังกฤษเป็นที่นิยมมากๆตอนแรกเนี่ยคนอังกฤษก็เบื่อมากเลยคนมาเดินย่ำในบ้านมาดูบ้านนะชะโงกหน้าดูเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าอยากจะรู้อยากรู้อยากเห็นนะฮะว่าคนอังกฤษเขาเขาว่าเป็นเมืองผู้ดีกันรู้ว่าผู้ดีเขาอยู่ยังไงนะครับ
เออ ครับ มีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยใช่ใช่
ครับความความเป็นส่วนตัวก็หายไปนะครับคนฝรั่งเศสก็รำคาญเหมือนกันแต่เท่าที่ได้ยินมานะครับแล้วก็มันมีตัวอย่างของเมืองบางเมืองเนี่ยที่ที่ปั่นป่วนมากเวลาที่มีคนจำนวนมากเข้าไปอย่างที่บาร์เซโลนาที่สเปนเนี่ยนะครับสเปนก็เป็นเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมากประเทศหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อทำให้เอ่อราคาครองชีพมันสูงขึ้นนะครับหรืออัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์เนี่ย มันก็ทำให้คนท้องถิ่นในลำบากไปด้วยนะครับและทุกคนก็ไม่ได้ประโยชน์จากภาคการท่องเที่ยวเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยเขาก็ไม่พอใจที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนะครับ
ครับ
คนที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวได้ประโยชน์เนี่ยก็ ลำบากใจนะครับ ไม่พอใจที่ที่มาทำกับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าออกมาต่อต้านนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเสียงมันจะดังนะครับ แล้วก็รัฐบาลเองก็ต้องรับฟัง
ครับ
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาก็เราถ้าเราไม่พึ่งนักการท่องเที่ยวแล้วเราจะไปพึ่งอะไรนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างอื่นก็ลำบากหมดเราส่งออกไปขายต่างประเทศก็ต้องเป็นสินค้าใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูงนะครับไอ้จะรับจ้างผลิตของอย่างเก่าเนี่ยตอนนี้มันก็ล้าสมัยไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องนำเข้าด้วยนำเข้าน้ำมันนำเข้าพลังงานต่างๆมาเนี่ยก็ต้องใช้ดอลลาร์ทั้งนั้นเนี่ยเงินตราต่างประเทศทั้งนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีเงินตราต่างประเทศเอาไปจ่ายสินค้าที่นำเข้าเนี่ยหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะครับไปลงทุนต่างประเทศ
ครับ ครับ
ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับซื้อของเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยเอ่อเราขาดเงินตราต่างประเทศเหล่านี้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาเหมือนที่ประเทศลาวกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะครับ คือขาดแคลนเงินตราต่างประเทศตรงนั้นทำให้ค่าเงินเนี่ยอ่อนไปมหาศาลเลยนะครับ
ครับ เหรออาจารย์ฮะจะเป็นตัวอย่างของประเทศ ท่องเที่ยวที่มีปัญหาอย่างนี้เขาแก้ปัญหา มีประเทศไหนที่เขาแก้ปัญหาได้ไหมฮะอาจารย์ที่
ก็
เจอครึ่งทางระหว่างท้องถิ่นกับนักท่องเที่ยว
ผมว่าก็ ครับ ครับอย่างอย่างเวนิสเนี่ยนะครับที่เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเลยว่าคนไปเที่ยวเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็มีประเทศเหล่านี้ก็แก้ไขด้วยการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับจำนวนโควต้านะครับ
ครับ เก็บค่าธรรมเนียม
อย่าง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 เวนิสเนี่ยฮะคือปีวันให้กี่พันคนหมื่นคนแค่นี้ไม่ให้มากเกินอยู่นั้นแล้ว
ครับอ๋อโควต้าฮะ ไม่เกินจากนี้อ่าฮะ
นะครับ ครับแล้วก็เก็บเก็บค่าธรรมเนียมสูงๆเนี่ยคนจะได้ไปน้อยลงนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันมันเสียต้นทุนสูงนะครับอย่างเวนิสเนี่ยไหนจะทรุดลงไปในน้ำแล้วน้ำท่วมด้วยผู้คนก็แออัดด้วยเพราะคนเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อรับคนเป็น เป็นแสนๆเป็นล้านคนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องแก้ไขกันไปหมดตอนนี้หลายประเทศก็เก็บเงินกันเยอะทีเดียว นะฮะแล้วก็
ครับ
อย่างประเทศที่มี ปัญหาเนี่ยนะครับ ที่พึ่งพิงการท่องเที่ยวมากเนี่ยพอการท่องเที่ยวมันผันผวนเนี่ยก็เป็นปัญหาอย่างเช่นมาลดีฟส์นะครับหรืออินโดนีเซียเป็นต้นบาหลีเนี่ย
อ่า เราจะเห็นชัดครับครับ
ครับถ้าหากมันผันผวนไปเมื่อไหร่แย่เลยเพราะมาลดีฟส์มันก็มีอยู่อย่างเดียวคือการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
คือไอ้มันไอ้เงินต่างประเทศมันดีนะครับแต่ถ้ามากมากเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นไปพึ่งพิงกันนะครับแต่พึ่งพิงภาคนี้เนี่ยแล้วถ้าเอาไข่ตะกร้าไปใส่ไข่ใบเดียวเนี่ยเอาเอาเอาไข่ไปใส่ตะกร้าอยู่ใบเดียวเนี่ยนะครับแล้วมันผันผวนขึ้นมาเนี่ย
พังก็พังหมด
มันก็เจ็บตัวไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้กรณีที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกอย่างญี่ปุ่นเองอาจารย์สำหรับรัฐบาลไทยสำหรับคนไทยเองควรต้องเป็นบทเรียนหรือต้องปรับนำมาใช้ยังไงบ้างครับ
ครับใช่ ครับอันนี้เป็นเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับคือเขาใช้คำว่า
ครับ
over over tourism นะครับ เขาบอกว่าเวลาที่ฮะมัน
over tourism
tourism มากเกินไปเนี่ยเอ่อมันจะเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นคือทำให้เกิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีอะไรหรอกผลเสียมันมากผลดีด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องหลีกอย่าให้ถึงจุด over tourism นะครับ จนกระทั่งมันเกิดความรู้สึกต่อต้านการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือ เอ่อ หนึ่งนะครับผมว่าต้องปราบปรามโจรผู้ร้ายเนี่ยที่แก๊งมาจากต่างประเทศเนี่ยให้อยู่หมัดนะครับ ตำรวจต้องทำงานหนักอย่าปล่อยไว้ให้มันมาทำร้ายคนไทยด้วยกันเองนะครับอย่างเช่น
อ่า
ล้วงกระเป๋านะครับลักเล็กขโมยน้อยนะครับจี้ปล้นอะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาให้อยู่ถ้าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะมีความสุขต่อคนคนคนท้องถิ่นมากที่สุดนะครับคือความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเพราะว่าคนต่างชาติมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือว่าผมว่าต้องต้องพยายาม
ครับ
ควบคุมนะครับผมผมก็เข็นใจนะที่จะทำฟรีวีซ่าเนี่ยแต่ว่า ฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลามันต้องมีการพิจารณา
ครับ
วิจัยว่าไอ้ทัวริสไอ้ประเทศไหนเนี่ยที่ให้ทัวร์ฟรีวีซ่าแล้วมันเกิดผลเสียกับเรานะครับหรือให้ประโยชน์กับเราน้อยที่สุดเนี่ย เราก็ต้องหาทางปรับเปลี่ยนนะครับและน่าจะเป็นเงื่อนไขที่คู่กันไป เมื่อคุณให้เราเราให้คุณฟรีวีซ่าแล้วคุณก็ต้องให้คนของเราด้วยนะครับ
ครับ คุณก็จะให้เราด้วย
แต่ปัจจุบันนี้บางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เราเราให้เขาแค่ฝั่งเดียวนะครับ
ครับ
อันนี้มันก็
เราจะให้ฝ่ายเดียวเราต้องการนักท่องเที่ยวเขา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมีหลายประเทศนะครับ
อ่า
เอ่ออีกอันนึงก็คือว่าผมคิดว่าต้องระมัดระวังเรื่องเอ่อการ
ครับ
ช่อช่อฉนกลโกงโกงราคาของนักท่องเที่ยวเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวทำลายการท่องเที่ยวเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนก็เบื่อนะครับที่จะต้องโกงราคานะครับแล้วก็ มี ปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อคนของเราในในระดับประเทศนะครับมันลามไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นให้ภาพภาพพจน์ที่ไม่ดีนะครับแล้วลามไปสู่เรื่องอื่นของหน้าตาของประเทศเราด้วยในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องกำราบนะฮะคนของเราจะต้องดูแลเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องอธิบาย ความสำคัญของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยให้คน
ครับ
ไทยเข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่มีการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งมีผลต่อ จี ดี พี ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โหส่วนนี้หายไปเนี่ยอำนาจซื้อของเราจะ รายได้ของเราจะหายไปมากทีเดียวนะครับต้องอธิบายกันให้เข้าใจว่านี่เป็นส่วนจำเป็นนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้อง ลงมือในเรื่องของกฎเกณฑ์ควบคุมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์ไม่ได้ออกไปเพ่นพ่านนะครับหรือว่า ไปมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อคนท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทที่จะต้อง เตือนนักท่องเที่ยวด้วยผ่านไกด์ทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าเข้ามาในประเทศไทยแล้วต้องปฏิบัติอะไรบ้างนะครับ คุณวิสุทธิ์ครับผมจำได้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีคนต่างชาติเนี่ยขึ้นไปปีนขึ้นไปนั่งบนคอพระพุทธรูปแล้วถ่ายรูปมานะครับ โอ้โห
อืม
คนฮือฮามากเลยตอนนั้นเนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันไม่สมควรยังไงนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสนะครับบางกลุ่มที่คะนองแล้วก็ไม่เข้าใจเนี่ย
ครับ
ถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมมาเนี่ยโอ้โหความรู้สึกต่อต้านนักท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นทันทีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันแต่ต้นลมด้วยการบอกว่าอะไร ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำนะครับ
ครับ เมื่อเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงประเด็นแรกเนี่ยผมผมคิดว่าน่าสนใจนะฮะในเรื่องของ มาตรการการดูแล โจรหรือผู้ร้ายจากต่างชาติที่มาหากินในเมืองไทย
ครับ
อันนี้ก็มีเยอะนะอาจารย์นะบางทีเราก็คิดว่าคนไทยทำนะอืม
โอ้เยอะครับฟรีวีซ่านี่ ฟรีวีซ่านี่เข้ามากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะทำไงด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ที่เลวร้ายก็เป็นแก๊งสีเทาเลยล่ะเข้ามาขนาดใหญ่เลยนะครับทำเป็นแก๊งทำเป็นรูป
นะ
รูปแบบใหญ่ๆเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาหรือยังแก๊งใหญ่เนี่ยที่ที่ทำเป็นระบบนะครับ
ครับ
แต่ ปล่อยไว้ไม่ได้เพราะถ้ายิ่งปล่อยไว้เนี่ยมันจะมันจะลงรากลึกลงไปทุกทีแล้วตอนนี้แก้ไขจะลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
กฎเกณฑ์กติกาเหล่านี้เนี่ยเรายอมรับไม่ได้นะครับและต้อง แก้ไขทันทีที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับจริงๆคนทั่วโลกมองเรามองไม่ได้มองมองภาพรวมแต่ว่าเกิดขึ้นที่เมืองไทยคนไทยเป็นคนทำนะอาจารย์
ครับใช่ครับคือมันไม่มีของฟรีนะครับเราอยากได้นักท่องเที่ยวเราก็ต้องจ่ายด้วยราคา
นะ ครับ ครับ
บางอย่างจะใหญ่ให้เป็นแพงเกินไปก็แล้วกันนะครับ
ครับอาจารย์แต่ว่าเอ่อเป็นประเด็นที่คลาสสิกและตลอดเลยนะเวลาการท่องเที่ยวที่เปิดกว้างรับนักท่องเที่ยวเข้ามาอาจารย์ ผลประโยชน์หรือสิ่งที่ได้การท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ในมุมของอาจารย์มันสามารถตกถึงคนในท้องถิ่นหรือคนส่วนใหญ่ได้ไหมครับหรือว่ากระจุกไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ คือผมมีความรู้สึกตอนนี้นะครับว่าช่วงระยะ เจ็ดแปด
ครับ
เดือนที่ผ่านไปเนี่ยที่เศรษฐกิจไทยยังไม่ยังไม่เลวร้ายเกินไปเนี่ยมันพอไปได้เนี่ย ผมคิดว่าในขณะที่เงิน
ครับ
งบประมาณยังไม่ออกมันตั้งหลายเดือนเพิ่งออกเมื่อเร็วๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวที่ทำให้มันลื่นไหลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามันมาจากเงินตราต่างประเทศเนี่ยนะครับที่มันเข้ามาในประเทศไทยแล้วทำให้อำนาจซื้อเราเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ช่วยพยุงไว้ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยอัตโนมัติเนี่ยที่ที่จำเป็นต่อเศรษฐกิจไทยนะครับโดยเฉพาะในยามนี้ที่ยังไม่มีการกระตุ้นเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งงบประมาณที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยช่วยได้มากเลย แต่การท่องเที่ยวเนี่ยเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศเราทั้งหมดมันก็ไม่ได้เข้ามาสุทธิทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราต้องมีต้นทุน นำเข้า สินค้าจากต่างประเทศมาเช่นเดียวกันเพื่อมารับกับคนท่องเที่ยวเหล่านี้ด้วยนะครับมันก็มีต้นทุนมันไม่ได้เข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐเข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐมันมีต้นทุนด้วยเราต้องนำเข้าไวน์นำเข้าของจากต่างประเทศวัตถุดิบนะครับเข้ามาเพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้รับ
ครับ ครับ
ล้วนๆเนี่ยนะครับเงินตรามันก็มีต้นทุนด้วยที่ต้องจ่ายออกไป
ครับ พูดถึงการท่องเที่ยวมันก็เป็นการ ทำเงินเข้าประเทศที่น่าจะง่ายง่ายง่ายที่สุดบางอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่า เราจะเสียแชมป์ไหมในเมื่อทางประเทศเพื่อนบ้านก็เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ ทำเรื่องท่องเที่ยวแข่งกับเรามากมายทีเดียวนะอาจารย์
ครับ ครับ คือการท่องเที่ยวเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปดูนะครับมันเป็นประสบการณ์เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับคนมาท่องเที่ยวต้องการประสบการณ์นะครับคือเข้าไปมีส่วนร่วมใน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 การท่องเที่ยวนั้นนะครับคราวนี้การท่องเที่ยวที่คนต่างชาติเนี่ยปัจจุบันนี้เขาต้องการเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็คือ
Experience เลย
เอ่อเรื่องแรกก็คือว่าเอ่อมันมีความสะดวกสบาย นะครับ
ครับ
สะดวกสบายคือเดินทางในประเทศเนี่ยสะดวกสบายเรามีรถไฟฟ้าเดินทางถึงกันเนี่ย การขนส่งต่างๆเนี่ยสะดวกสบายนะครับอย่างที่สองคือว่ามันมี โครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับเช่น ไม่มีโจรผู้ร้ายมีโรงพยาบาลมีหมอพยาบาลรักษามีอุบัติเหตุก็มีคนดูแลนะครับอันที่สามก็คือว่ามันมี จุดสนใจนะครับเช่น วัฒนธรรมนะครับวัดวาอารามทั้งหลายนะครับชีวิตของผู้คน มี ทะเลงดงามมีภูเขางดงามนะครับและสุดท้ายคนสมัยใหม่ต้องการคือความเป็นสมัยใหม่นะครับ สามารถช้อปปิ้งได้มีร้านหรูมีร้านขายของมีร้านอาหารที่สะดวกเนี่ยอันนี้ถ้ามองอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ไทยเราเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ เรามีทั้งภาคดั้งเดิม
ครับ
นะฮะความสวยงามของธรรมชาติเราก็ยังเข้าถึงได้มีการเดินทางที่เข้าถึงได้นะครับแล้วก็มีโรงแรมที่รับมือได้
ครับ ครับ
นอกจากนี้เราก็มีภาค
ครับ
ทันสมัยที่เขาสามารถที่จะซื้อของได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็ยังมีวัฒนธรรมต่างๆให้บริโภคด้วยโดยเฉพาะยิ่งอาหารค่าครองชีพของอาหารเนี่ยมันมี ระดับที่สมเหตุสมผลนะครับผมไม่เรียกว่าถูกนะแต่มันสมเหตุสมผลในประเทศไทยนะครับมันก็เลยช่วยทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยไปได้ดีนะครับมากกว่าหลายประเทศในโลกในขณะนี้ครับ
ครับ ครับอาจารย์ใช้ว่า ประสบการณ์ความจริงประเทศไทยก็มีประสบการณ์มากมายอาจารย์นะ
ครับ
วัฒนธรรม เกษตรกรรมพื้นบ้านการท่องเที่ยวหลากหลายซึ่ง น่าจะเป็นจุดเด่นของประเทศไทยด้วยอาจารย์ นะ
ใช่ครับคือ คือคนท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้การมิติเดียวเมื่อก่อนนี้เขามาดูความสวยงามใช่ไหมครับของ
อ่า
ของเอ่อวัดไทยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วต้องการมีประสบการณ์ในการช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับออกไปเอ่อท่องป่าภูเขาด้วยร่วมในประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ
ครับ
ล่องเรือนะฮะมีเกมกีฬาเขาโดดทะเลให้ใช้มีโดดบันจี้จัมปิ้งมีเอ่อ เอ่อเล่นสกีมีไอ้ของเหล่านี้มันเป็นของที่คนสมัยใหม่ต้องการนะถ้า ท่องเที่ยวประเทศไหนไม่มีของเหล่านี้เนี่ยมันก็รู้สึกจะขาดไปนะครับ แต่ของเราเนี่ยดูจะขาดแคลนน้อยกว่าเรามีของค่อนข้างครบนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยตราบใดที่ความปลอดภัยยังมีอยู่เนี่ยผมว่าเป็นตัวบวกอย่างมาก
ครับ
นะครับ
ครับ แต่ก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์กับอาจารย์กันนะผมมีโอกาสคุยกับทาง
ครับครับ
ภาคใต้บอกว่าตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราอ่ะ มามามาเข้าทางด่านชายแดนมากแล้วมาเที่ยวในประเทศไทย
โอ้ครับครับครับ
แล้วก็
ครับ
มากินมาใช้ มาบริโภค มาสัมผัสประสบการณ์ในไทย แต่มาโดยรถอาจารย์นะมาโดยรถ
ครับใช่ครับ
ไม่ได้ใช้เงิน
มาทางด้านภาคเหนือ
ไม่ได้ใช้เงินตราอะไร
เอ สาม
คือไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เงินตราไทยเลยนะ
ครับครับครับ
<laughs> ทุกอย่าง
คือ
ทุกอย่างไทยไม่ค่อยได้ <laughs> ต้องเป็นที่
ครับ
เป็นที่ที่พักอะไรเงี้ยที่ที่
อันนี้ก็เป็นปัญหานะไอ้ทัวร์ศูนย์ศูนย์เหรียญซึ่งมา
เออเป็นหาดใหญ่นะ
อย่างมาแรงกว่าเก่าเนี่ยนะครับคือตอนนี้ถ้าถามว่านักท่องเที่ยวไทยมากไหมเนี่ยผมมีตัวเลขอยู่ข้างหน้านะครับห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งมกราคมสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดเนี่ยนะครับห้าเดือนแรก
ครับ ครับ ครับ
เรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเนี่ยประมาณสิบห้าล้านคนแล้ว
ครับ
นะครับ
โอ้ก็ไม่น้อยไม่น้อยเลยครับ
สิบห้าล้านคนก็เอ่อเมื่อปีห้าเดือนแรกของปีก่อนเนี่ยเราเพิ่มขึ้นตั้งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ในจำนวนสิบห้าล้านคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับคนจีนมากที่สุดคือประมาณสามล้านคน รองลงมาคือมาเลเซียประมาณสองล้านคนนะครับอันที่สามรัสเซียประมาณ
ครับ ครับ
เก้าแสนคน อินเดียประมาณเก้าแสนคนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเกาหลีใต้ได้ประมาณแปดแสนคน
ครับ
คาดว่าปีนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณสามสิบห้าล้านคน ซึ่งก่อนโควิดเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาสี่สิบล้านคนนะครับ
ครับ
อันนี้แหละครับเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเข้ามาตอนนี้แค่สิบเอ็ดล้านคนนั่นเองยังยังร้องโวยวายเลยเลยนะครับ แล้วถ้าเราเจอ
<laughs>
จำนวนแค่ของเราเนี่ยสิบห้าล้านคนเนี่ยนะฮะยังไม่มีเสียงโวยวายเนี่ยแต่ต่อไปถ้ามันเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบห้าล้านคนเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีบทน่าจะมีแรงกดดันต่อคนท้องถิ่นพอสมควรนะครับ
ครับ ไอ้ท่องเที่ยวเราถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมอาจารย์
โอ้แน่นอนครับ ผมว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเขาชอบเรานะคือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเป็นนามธรรมนะครับมันรูปภาพนามธรรมเนี่ยส่วนไอ้การท่องเที่ยวอาหารมีราคาเหตุมีผลท่องสนุกสนานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาซอฟต์พาวเวอร์ก็คือ
ครับ
ในทางท่องเที่ยวคือการชอบเราอ่ะเป็นเป็นแฟนคลับของเรานะครับแน่นอนครับสิ่งที่
อ่า
คนมาเห็นแล้วท่องเที่ยวไปเนี่ยมันก็เกิดภาพพจน์ที่ดีแล้วเขาก็มาแล้วมีประสบการณ์แล้วเขารู้สึกว่ามันดีเขาก็อยากมาเที่ยวอีกครับแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีแผนที่บนโลกนะฮะหรือมีจุดมันอยู่ในแผนที่โลกแน่นอนเลยนะครับ
ครับและนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงของประเทศไทยที่มีอยู่นะฮะ
ครับ
เป็นความรักความชื่นชมที่มาจากการไม่ต้องใช้กำลังนะไม่ต้องใช้แบบ hard sell นะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับครับครับ
ครับ
ครับก็วันนี้มีอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ให้คิดไหมครับอาจารย์ครับสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ครับครับ
ครับ
ก็เอ่อครับ ก็ เอ่อขอบคุณนะครับเอ่อผมคิดว่าการท่องเที่ยวเป็นบทบาทสำคัญต้อง ทำใจให้ให้กว้างนะครับต้องยอมรับด้วยว่าเป็นผลประโยชน์ต่อคนในบ้านเราแต่ขณะเดียวกันก็ภาคท่องเที่ยวต้องต้องดูแลให้ดีนะครับไม่ให้ไปรบกวนคนอื่นมากเกินไปนั่นมันกลายเป็นความรู้สึกที่เป็นลบครับ
ครับ ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
อาหารสมองอย่างดีจากอาจารย์วรากรสามโกเศศขอบคุณอาจารย์วรากรครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ